สวัสดีค่ะพี่ Katto ค่ะสวัสดีค่ะหมอ ค่ะเดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยค่ะ สังกาสวัสดีค่ะ อันนี้ไมค์ประจำตัวค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านนั่งกันก่อนนะคะ นะคะ ค่ะและนี่ก็คือ guest cosplay ทั้งสองท่านของเรานะคะเมื่อกี้ บอกชื่อไปแล้วแต่อยากให้พวกเขาทั้งสองท่านได้แนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้เป็นน้องสังกะแนะนำก่อนแล้วก็เป็นพี่ Katto ตามลำดับค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซันกะนะคะ ก็ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น content creator ก็ทำทั้ง TikTok YouTube IG แล้วก็เพจ Facebook ด้วย ชื่อช่องว่าซันกะซันชายฝากติดตามด้วยนะคะ และก็ยังเป็นคอสเพลย์สายประกวดด้วย สามารถติดตามผลงานซันกะและก็คอยให้กำลังใจซันกะได้นะคะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม Katto Cosplay นะครับ ก็เป็น cosplayer full time นะครับแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ KOL นะครับก็ เคยเป็นตัวแทนประเทศตอน ปี 2023 นะครับแล้วก็ 2018 นะครับ ได้รับรางวัลที่ 3 ในระดับนานาชาติมาครับผม
อันนี้ขอถามนิดนึงไอตอนที่ได้รางวัลที่3นี้เป็นปี 2018 ไหมนะคะไม่แน่ใจ
เป็นปี 2018 ครับส่วนปี 2023 เป็นตัวแทนเฉยๆครับ
โอเคค่ะงั้นคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วล่ะว่าทั้งสองท่านเนี่ย คอสเพลย์กันจุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากตรงไหนบ้างก่อนคำถามแรกก่อนเลยอยากรู้ว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีจุดเริ่มต้นในการคอสเพลย์เป็นอย่างไรมันเริ่มมาจากอะไรมีตรงไหนที่มันจุดประกายเราเดี๋ยวขออนุญาตถามเป็น พี่ Katto ก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ครับ จุดเริ่มต้นของการคอสเพลย์ของผมนะครับก็เริ่มมาจากตอนที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายนะครับ ไปเจอ ใบปลิวที่โรงเรียนนะครับแล้วก็มีการชักชวนจากรุ่นน้องนะครับว่าแบบรับ หาเพื่อนๆที่สนใจในการคอสเพลย์ในช่วงยุคสมัยนั้นนะครับแล้วเราก็สนใจก็เลยได้ติดต่อไปแล้วก็ได้คอสเพลย์ครั้งแรกก็คือตอนนั้นนะครับแล้วก็ ติดใจนะครับแล้วก็คอสเรื่อยมาเลยครับ นะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นจากยุควัยมัธยมเนาะชักชวนกัน
ใช่เป็นจากวัยมัธยมแล้วก็ คอสเรื่องแรกจาก คันดะยูครับจาก The Gray Man นะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้น้องๆพอจะรู้จักกันไหมเป็นการ์ตูนที่ยาวนานพอสมควรตอนนี้ก็ยังเขียนไม่จบเลยนะครับ
เป็นการ์ตูน
นานมากนานมากจริงๆใช่การ์ตูนร่วมสมัยจนเปลี่ยนนักวาดไปแล้ว2
ร่วมสมัย
คน นะครับก็จุดเริ่มต้นจากตรงนั้นครับซึ่งจริงๆเหมือนจะเคยเห็นคอสเพลย์ก่อนที่ จะได้มารู้จักที่โรงเรียนคือตอนนั้นน่าจะรู้จัก แบบผ่านๆบน ทีวีมาก่อนนะครับแล้วก็ เผอิญว่ามีรุ่นน้องเปิดรับสมัครกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงก็ไม่ใช่กลุ่มแบบ เป็นชุมนุมหรือชมรมอะไรขนาดนั้นเหมือนกับว่าประมาณหากลุ่มเพื่อนที่สนใจในการคอสเพลย์นะครับก็เลยสนใจแล้วก็ได้คอสเพลย์กันมา
อันนี้สอบถามเพิ่มเติมนิดนึงที่ว่าหากลุ่มเพื่อนนี่คือเป็นหาแบบเป็นใบปลิวหรือว่าเป็นในเว็บบอร์ดคะ
ตอนนั้นเป็นแปะใบปลิวที่บอร์ดโรงเรียนเลยครับ
โอ
ตาม้ เขาเรียกว่าอะไรนะที่พักชั้นหรือว่าตามเสาต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้รู้จักคอสเพลย์ตั้งแต่ตอนนั้นมาใช่
ก็ถือว่าเป็นรู้จักกันผ่าน เพื่อนๆในโรงเรียนแล้วเนาะของซันกะล่ะคะจุดเริ่มต้นของการคอสเพลย์ของซันกะเริ่มจากตรงไหน
ใช่ใช่เป็นรุ่นน้อง
ของซันกะตอนแรกเลยก็คือเริ่มจากชอบดูการ์ตูน ชอบดูการ์ตูนแล้วรู้สึกว่าอยากใส่ชุดตามจังเลยตอนแรกๆก็อาจจะแบบว่ามีเสื้อที่เหมือนตัวละครในเรื่องนั้นก็เลยแบบว่าลองซื้อเสื้อมาใส่แล้วพอเรามีใส่เสื้อแล้วเราก็ภูมิใจรู้สึกมีความสุขสักพักก็เริ่มงอกขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีกางเกงเริ่มมีกิ๊บติดผมเริ่มมีโน่นนี่นั่นจนกระทั่งเริ่มมีวิกผมแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันกลายเป็นคอสเพลย์ละไหนๆก็เราก็มาทำคอสเพลย์แล้วก็เลยไปให้สุดเลยค่ะก็เริ่มจากความชอบก่อนอันดับแรกใช่
แล้วเมื่อกี้อย่างที่คัตโตะบอกไปแล้วว่าตัวละครตัวแรกมาจาก D.Gray-man แล้วตัวละครที่น้องซันกะคอสตัวแรกเนี่ยจำได้ไหมว่าเป็นตัวละครอะไรจากเรื่องอะไร
ตัวแรกของซันกะก็จะเป็นเรื่องโปรดในดวงใจของซันกะเลยก็คือ Attack on Titan เป็นตัวละครแรกเลยก็คือมิคาสะค่ะตอนนั้นตอนแรกๆเราเริ่มจากซื้อผ้าพันคอก่อนผ้าพันคอสีแดงแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยซื้อเสื้อคลุมแล้วก็ซื้อโน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นคอสเพลย์แล้วเราก็แบบว่าเริ่มเข้าสู่วงการคอสเพลย์จากการชอบตัวละครแล้วก็ชอบดูการ์ตูนค่ะ
แต่ Attack on Titan นี้จบแล้วนะ
<laughs> จบแล้ว
แต่ D.Gray-man จบหรือยังคะ
มาก่อนจบทีหลัง <laughs> ตอนนี้ออก ปีละตอนด้วยมั้ง <laughs> นานมากยังเขียนไม่จบเลย
แต่ขณะที่ตัวแรกของน้องคือเขาเขียนจบแล้วนะ
ใช่แต่ว่าก็ดูขอบตาของ โปรดิวเซอร์ <laughs> เอาเรื่องอยู่
ก็คือ ลึกสุดใจ
นะ ลึกสุดใจใช่
ขอบตาลึกมากเลยนะคะอันนั้นก็คือตัวละครทั้ง ตัวแรกของทั้งสองท่านนะและคำถามต่อมาเลย ในเมื่อทั้งสองท่านเนี่ยอย่างคุณคัตโตะก็เคยไปเวทีระดับประเทศมาก่อนแล้วน้องซันกะเองก็เคยไปเวทีทั้งทุกระดับเลยระดับประเทศก็ไปขึ้นมาแล้วอยากรู้ความรู้สึกของการขึ้นเวทีคอสเพลย์ครั้งแรกอยากให้ย้อนกลับไปในวันนั้นว่าแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงบ้างเมื่อได้ลองขึ้นเวทีประกวดคอสเพลย์ครั้งแรก
ครับ
เดี๋ยวเราถามน้องซันกะก่อนบ้างดีกว่าค่ะตอนนั้นรู้สึกอย่างไรบ้าง
ตอนนั้นครั้งแรกของซันกะเอาเป็นตอนที่ขึ้นเวทีแสดงครั้งแรกก่อนเลยนะคะ
ได้
ตอนนั้นก็คือแบบบอกเลยว่าตื่นเต้นมากทั้งแบบว่า ปากสั่นและปากสั่นเหมือนคนหนาวแล้วก็ทั้งแบบว่ามือสั่นแต่ก็ยังแสดงต่อไปเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราซ้อมมาแล้วเนาะเราก็อยากทำให้เต็มที่สุดท้ายผลออกมาก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วก็ภูมิใจในตัวของเราค่ะตอนแรกบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเชื่อว่าทุกคนเองครั้งแรกก็ต้องตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราได้มีครั้งแรกแล้วมันก็จะเป็นประสบการณ์ของเราทำให้ในครั้งต่อไปเราได้พัฒนาเรื่อยๆ
เรียกว่าพอมีครั้งแรกครั้งที่สองก็จะตามมา
ใช่และแอบนิดนึงก็คือครั้งแรกที่ซันกะลงประกวดคอสเพลย์อ่ะบอกเลยว่าเริ่มจากการที่ว่า ซันกะอยากหาเรื่องไปงานคอสเพลย์
คลาสสิกคลาสสิก
กลัวว่าพ่อแม่ไม่พาไป <laughs> กลัวว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่พาไปก็เลยแบบฉันจะทำยังไงดีให้พ่อกับแม่พาฉันไปงานคอสเพลย์ให้ได้ฉันก็เลยแบบว่าอ๋อถ้างั้นเราก็ลงประกวดคอสเพลย์สิอย่างนี้พ่อแม่ต้องอยากพาเราไปแน่นอนก็เลยลงประกวดเลยสาเหตุที่ลงประกวดคอสเพลย์เพราะว่าอยากมางานคอสเพลย์ค่ะ
เป็นความคิดที่ดีเป็นผู้เข้าร่วมกันจริงแต่เป็นเข้าร่วมแข่งขันเลย
ถ้าเรามาเฉยๆมันแบบมันดูไม่มีอะไรกลัวมาแบบว่าอาจจะเสียทรัพย์ไปเฉยๆดังนั้นเราก็เลยแบบหาเรื่องประกวดด้วยดีกว่าจะได้ดูแบบว่าดูเป็นคนดูดีขึ้นมาหน่อยไม่ได้แบบหาเรื่องเที่ยวอย่างเดียว
ดูแบบเที่ยวแล้วอาจจะได้ตังค์กลับมาด้วย
ใช่
แล้วของพี่คัตโตะนะคะจุดเริ่มต้นครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างกับการขึ้นประกวดคอสเพลย์ครั้งเวทีครั้งแรกค่ะ
ขอ รำลึก สักครู่เมื่อกี้ที่คือ นั่งลอยๆนี่ ฟังด้วยแล้วก็รำลึกด้วยว่าเอ๊ะเวทีแรกเรามันเมื่อไหร่วะ มันนานมานานมากมันนานมากเพราะว่าผมคอสเพลย์น่าจะสักประมาณปี 2007 น้องสังกัดเกิดยัง 2007 เกิดยังเกิดแล้ว
หนูเกิด2005
โอ้
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ได้ สองขวบสองขวบ
ไม่ต้องบวกลบคูณหารก็เจ็บนะจุดนี้ พี่คะ
กำลังนึกอยู่ว่าจริงๆตอนที่คอสครั้งแรกก็ขึ้นเวทีเลยแต่ว่าอันนั้นมันเป็นการประกวดแบบขึ้นไปไม่ได้เป็น performance แบบ เต็มตัวเป็นแบบขึ้นไปเต้นๆในกลุ่มคือจะบอกว่างานแรกที่ไปมันเป็นงาน Only Event ของ The Grey Man แล้วก็เป็น performance แบบไม่ได้แบบจริงจัง
เหมือน free stage อะไรอย่างนี้ไหมคะ
เป็น free stage แต่ถ้าให้พูดถึงเรื่อง ความเอางี้เอาเป็นความทรงจำที่จำได้ตอนที่ขึ้นเวทีประกวดที่จำได้แม่นดีกว่า ตอนนั้นน่าจะเป็นเวที ตอนปี 2012 ที่สิงคโปร์
โอ้
เป็นงาน ACM นะครับแล้วก็ จำได้เลยว่าตอนนั้นก็คือตื่นเต้นเพราะว่าเวทีมันเป็นเวทีแบบใหญ่มันเป็นแบบฮอล ของห้างที่ ถ้าจำไม่ผิดความสูงจากระดับพื้นของเวทีน่าอยู่ประมาณเมตรกว่าๆมันก็สูงมากแล้วก็ความกว้างของเวทีก็จะอยู่ประมาณ 6-7 เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ในตอนนั้นถือว่าใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากครับแล้วก็ตื่นเต้น นะครับแล้วก็ เหมือนตอนนั้น จำได้แค่ว่าเราต้องทำตามที่เราซ้อม มา ให้แม่นที่สุดให้ออกมาเป็นที่สุดซึ่งตอนนั้นก็จริงๆก็คือไม่รู้หรอกว่า บทที่ทำออกมามันดีไหมแล้วก็ ในเรื่องของ การขยับ movement ของร่างกายตอนนั้นมันออกมาโอเคไหมอะไรเงี้ยด้วยความที่เรามันก็ยังคงเป็นเด็กอยู่ยังไม่ได้แบบว่าโตมากไม่ได้แบบมีความคิดที่ ถี่ถ้วนในเรื่องของการออกแบบ movement หรือว่าตัวในตัวบท แต่ว่าตอนนั้นก็คือจำได้ว่าตื่นเต้นพอสมควรครับแล้วก็จริงๆก็จะมีอีกเวทีหนึ่ง ตอนปี 2011 เป็นเวที WCS ตอนนั้นจัดที่ Central World Central World นะครับตอนนั้นจำได้ว่า ก็อันนี้ออกแบบเองด้วยเหมือนกัน แต่ว่าก็คือ มือไม้สั่นแล้วก็ไม่ได้คิดถึง เราคิดถึงว่าเนี่ยดีที่สุดของเราแล้วแต่ซึ่งจริงๆนะตอนนั้นมันมีคนที่ดีกว่าเรา นะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บเป็นประสบการณ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงตอนนี้ก็ หลายปีแล้วครับ <laughs> นะครับ
ใช่เหมือนจุดร่วมของทั้งสองคนก็เหมือนกันเนาะเวทีแรกทุกคนอะครั้งแรกของทุกคนดีกว่าเนาะมันตื่นเต้นหมดแหละ
ใช่ใช่ใช่เอาจริงๆตอนนี้ถ้าให้ผมขึ้นเวทีอีกครั้งก็ยังคงตื่นเต้นอยู่เสมอแต่ว่า สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือเราจะสามารถจัดลำดับสิ่งที่เราจะทำ บนเวทีได้ เช่นอย่างปีล่าสุดที่ ครั้งล่าสุดที่ไปขึ้นก็ตอนปี 2013 ที่เป็น WCS ก็คือนะตอนนั้นมันมีเวลาในการจัดฉาก1 นาทีเนาะ น้องสกาก็น่าจะเข้าใจที่เพิ่งผ่านมานะครับก็ มีการจัดฉาก1เวทีแล้วของที่อยู่บนเวทีพวกฉากพวก prop อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเยอะมาก เราก็ต้อง กลับเราต้องวางแผนแล้วว่าเราขึ้นไปนะตึ้งนี้ตึ้ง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 จะต้องวางนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนให้มันเป็นลำดับขั้น แล้วด้วยความที่ว่า buddy ของผมตอนนั้นน่ะเขาเป็นไคโด ร่างใหญ่แล้วเขาจะไม่สามารถที่จะขยับอะไรได้เยอะหมายถึงว่าตัวมือเขาจะไม่สามารถที่จะ กำอะไรเอาง่ายๆคือทำอะไรไม่ได้นอกจาก จะต้องจัดการตัวเองในตอนนั้นก็คืออันนี้คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างครั้งแรกกับครั้งล่าสุด นะครับก็คือประสบการณ์ตรงนั้นแล้วก็สามารถจัดเตรียมถามว่าตื่นเต้นไหมมันตื่นเต้นแหละแต่ว่าเราเอาสิ่งที่เราคิดว่าเราจะต้องวางแผน1 2 3เนี่ยมาแทนความตื่นเต้นแล้วก็คิดถึงสิ่งที่จะต้องแสดงตามที่เราคิดบทมานะครับก็ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวขอขยายเป็นเชิงอัดให้ผู้ชมบางท่านอาจจะเพิ่งเคยเห็นคอสเพลย์ครั้งแรกเนาะที่ คุณ Katto กับคุณซันกะหมายถึงจะเป็นการแข่งขัน คอสเพลย์ที่เป็นการแข่งขันคอสเพลย์ระดับโลกแต่ว่ามันจะมีการแข่งขันของแต่ละ คัดเลือกภายในของแต่ละประเทศก่อนซึ่งการแข่งขันเนี่ยอันดับแรกเลยชุดคุณต้องทำเองฉากคุณต้องทำเองแล้วก็จะมีกฎละเอียดยิบย่อยไปอีกอย่างเช่นอาจจะต้องมีเวลาจัดเวทีแค่1 นาทีมีเวลาแสดงโชว์กี่นาทีนะคะเขามีจำกัดเอาไว้หมดเลยจำกัดกระทั่งผู้เข้าร่วมแสดงจะต้องมีแค่2คนด้วยก็คือกฎเขาละเอียดมากก็เหมือนกับทางที่พี่
ใช่ใช่ อืม ครับ
Katto กับพี่ซันกะบอกเนาะว่ายิ่งเราผ่านมาหลากหลายเวทีอ่ะเราจะยิ่งลำดับได้ว่าเราจะต้องทำอะไรเราจะวางโชว์ยังไงเราจะทำเสื้อผ้ายังไงเรียกได้ว่าพอเรามีการนับ1 2 3 4 5มันตามมาแน่นอนจะช้าจะเร็วมันจะค่อยๆตามมาเหมือนยิ่งเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆใช่และทั้งสองคนก็ผ่านเวทีนั้นมาแล้วนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
ใช่ค่ะอ่ะและอีกหนึ่งคำถามเลยดังนั้นเราจะเป็นที่เราไปแข่งกันเนาะส่วนมากใช้คำว่าเรา <laughs> ไปแข่งกันมาเนาะจะใช้เป็นลักษณะการแข่งขันอันนั้นแรกเป็นเรื่องของ
อ่าครับ
performance เนาะการแต่งกาย cosplay แล้วก็โชว์ ประกอบการแสดงและที่สองก็คือเป็นการแข่งแบบ catwalk ก็คือเน้นเดินเน้น performance เน้นแสดงอัตลักษณ์ของตัวละครนั้นๆทีนี้ในงานเนี้ยเป็นงานประกวด Clip and Prop Cosplay Contest ซึ่งจะมีทั้งการประกวดไม่ใช่แค่แสดงบนเวทีและเป็นการทำคอนเทนต์เป็นการแสดงผ่านคลิปวิดีโอ นะคะแล้วก็ยังมีการประกวด prop ด้วยอ่ะแบ่งเป็น2อย่างนะ อยากรู้หักความรู้สึกว่าคิดอย่างไรที่มีการประกวดทั้งสองประเภทนี้มาทั้งในเรื่องของการทำคลิปโปรโมทห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์แห่งนี้โดยใช้ตัวละครเราสวมบทบาทแล้วก็โปรโมทแล้วก็เหมือนพาไปนำเสนอสถานที่ต่างๆกับการประกวดในเรื่องของ prop ทั้งสองท่านรู้สึกยังไงกับการที่มีการประกวดทั้งสองประเภทนี้บ้างอันนี้เราให้น้องซันกะตอบนะคะก่อนเลย
ก็รู้สึกว่าเป็นการประกวดอีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจมากๆ เพราะปกติเราก็จะเห็นแต่การประกวด performance หรือ catwalk รอบนี้มันเป็นรูปแบบใหม่ก็คือการประกวดคลิป ก็ทำให้คนรุ่นใหม่ๆอะค่ะได้มีโอกาสทำหลายๆแบบ ไม่ว่าจะเป็น บางทีเราไปประกวดคอสเพลย์ถ้าเป็นรูปแบบ performance อ่ะอาจจะมีคนที่แบบว่าเขาเก่งเก่งเหมือนเก่งข้อสอบอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำยังไงทำให้มือใหม่อ่ะอาจจะยังไม่รู้หรือยังไงก็ตามแต่พอได้มาเป็นแบบนี้ค่ะที่เป็นแบบคลิปวิดีโออะค่ะบางทีมันสามารถเปิดโอกาสให้นอกจากคนที่อาจจะไม่ถนัดเรื่อง performance หรือ catwalk สามารถสร้างสรรค์ได้ให้เป็นแบบว่าคอนเทนต์หรือการประกวดรูปแบบใหม่เหมือนเป็นการเปิดโอกาส open ให้กับคนหลายๆแบบมากขึ้นนะคะก็ทั้งเรื่อง prop ทั้งเรื่อง performance เอ้ยทั้งเรื่อง
เนื้อเรื่องเนื้อหา
เนื้อหาของการประกวดคลิปนะคะบอกเลยว่าซันการู้สึกว่าประทับใจมากๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นสายคอนเทนต์อยู่แล้วเราก็แบบว่าเห็นผลงานของหลายๆคนที่ทำออกมาบอกเลยว่าดีมากๆสร้างสรรค์มากๆทำให้เราได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ของหลายๆคนนะคะที่แบบว่า ที่เหมือนแบบว่าทำออกมาแล้วเฮ้ยไม่คิดว่าทุกคนอาจจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้แล้วได้เห็นเหมือนกับว่าตัวละครอ่ะหลุดเข้ามาอยู่ในโลกจริงๆซึ่งเราสามารถสร้างสรรค์ได้ว่าถ้ามาอยู่ในห้างแล้วอ่ะเขาจะทำอะไรบ้างซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอนไม่เคยเห็นไม่คิดว่าจะมีแน่นอนแต่เราสามารถสร้างสรรค์มันได้แล้วก็ให้คนดูได้ซึ่งการทำแบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่ว่าสายคอสเพลย์รู้จักอย่างเดียวแต่คนนอกวงการคอสเพลย์ก็สามารถดูได้เพราะมันเป็นการโปรโมทเชิงแบบว่าโปรโมทห้างแล้วก็โปรโมทการคอสเพลย์ด้วยทำให้คนเนี่ยสามารถดูได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทางวัยผู้ใหญ่วัยเด็กนะคะเพราะว่าคอสเพลย์ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเด็กน้อยชอบดูการ์ตูนแล้วก็เห็นคนคอสเพลย์ชื่นชอบแต่พอเป็นเรื่องการเข้ามาในสถานที่แบบว่าทำคอนเทนต์ในรูปแบบคลิปอะมันทำให้วัยต่างๆสามารถดูได้เพราะว่าเขาไม่เพียงแค่รู้จักกับคอสเพลย์ของเราด้วยก็ได้รู้จักกับสถานที่จัดงานรู้จักกับวงการคอสเพลย์ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่า ไร้สาระแต่จริงๆแล้วอะมันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์แล้วก็ทำให้หลายๆคนนะคะมีอาชีพหรือว่า ได้มีประสบการณ์จากการคอสเพลย์ด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเหมือนมันผ่านการคิดนะเนาะกว่าจะเป็นคลิปกว่าจะเป็นคอนเทนต์หนึ่งได้ใช่ไหมโอเคแล้วต่อไป คุณ Katto คิดอย่างไรบ้างคะกับการประกวดทั้งสองประเภทนี้ที่จะจัดขึ้นในเร็วๆในวันนี้กับพรุ่งนี้คะ
จริงๆต้องบอกเลยว่าการประกวดคลิปแล้วก็ การทำ prop ใช่ไหมครับในวันพรุ่งนี้ จริงๆทั้งสองรายการนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่พอสมควร เลยครับ แต่ไอเรื่องของคลิปอ่ะมันจะมีถ้าย้อนกลับไปในช่วงโควิดอ่ะมันก็ มีมาบ้างแล้วแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปนะครับพอมันเป็นในส่วนของคลิปเนี่ย บวกกับในต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะ ในช่วงโควิดที่จะบอกความแตกต่างของคลิประหว่างตอนช่วงโควิดกับตอนนี้มันแตกต่างที่ว่าตอนนั้นมันได้แค่เฉพาะบางพื้นที่แต่ตอนนี้ เราสามารถที่จะใช้พื้นที่ของห้างบริเวณซีคอนสแควร์ ของสาขาศรีนครินทร์ตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้มีความแปลกใหม่มีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่ง ในรายการตรงนี้ในการทำคลิปตรงนี้ มันสามารถทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการรีวิวร้านอาหารการ เดินทั่วห้างหรือว่าการ plan ไปในสถานที่ต่างๆของบริเวณห้างตรงนี้ซึ่งต้องบอกว่าห้างตรงนี้ใหญ่ ใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มาก
ดีที่ว่าเมื่อเช้าผมจอดรถใกล้นะไม่งั้นเดินไกลอยู่นะแล้วก็ ซึ่งจริงๆตรงนี้ เราต้องมาดูกันว่าผู้เข้าประกวดอ่ะเขาจะนำเสนอในส่วนนี้ยังไงแล้วเขาจะสามารถที่จะดึง ศักยภาพของสถานที่ตรงนี้ออกมาเป็นยังไงได้บ้าง ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าหลายๆคน หลายๆท่านที่เข้าร่วมประกวดอ่ะ ถ่ายหลายๆ location อ่ะตรงนี้น่าจะได้เปรียบเพราะว่ามันน่าจะมีการเก็บมุมต่างๆซึ่งห้างมันก็มีตั้ง 4-5 ชั้นเนาะ ก็น่า คิดว่าต้องทำการบ้านมาหนักพอสมควรเพราะว่า ด้วยความที่ห้างใหญ่ต้องหา location ที่ดีวางเนื้อเรื่องที่จะนำเสนอให้ถูกนะฮะว่าตรงนี้เราจะทำออกมายังไงแล้วตีความออกมายังไงให้คนดูเข้าใจคณะกรรมการเข้าใจว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอเนี้ยมันออกมาเป็นรูปแบบไหนแล้วก็ในส่วนของในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการ ประกวดในเรื่องของ prop นะฮะ รู้สึกว่าจะมีการทำ prop ขึ้นสดๆบนเวทีตรงนั้นเลยว่าอาจจะมีโจทย์ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนมีฝีมือมีเทคนิคอะไรที่จะทำให้ คณะกรรมการเห็นแล้วพึงพอใจ นะฮะตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าทางทีมงานคิดมาดีแล้วแน่นอนนะครับก็ขอปรบมือให้กรรมการให้ทีมงานด้วยนะครับ นะฮะก็ รอดูครับรอดูคลิปแล้วก็การประกวดการทำพร็อพวันพรุ่งนี้เลยครับ
ค่ะและคำถามสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้ทุกคนทั้งสองท่านฟังคำถามพร้อมๆกันนะเดี๋ยวให้เวลาคิดนิดนึงนะคะอยากให้ทั้งสามท่านนะคะ ฝาก ก่อนจะฝากผลงานกันอยากให้ฝาก3คำที่มีให้กับงาน Clip and Prop Cosplay Contest ค่ะ อ่ะ
คิดไปแล้วคิดไปแล้ว
คิดไปแล้วเร็วมากอ่ะ
เนื่องจากเมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่อง ความสดใหม่เนาะผมให้สามคำสำหรับงานนี้นะครับว่ามัน ใหม่มาก ง่ายๆแต่เข้าใจ
มันใหม่มากนะคะจาก Katto Cosplay นะคะอ่ะสังกะคิดหนักแล้ว
มันใหม่มาก
ซันกะก็คล้ายๆของพี่คัตโตะเลยก็คือประทับใจที่ว่ารอบนี้ค่ะเป็นการประกวดในรูปแบบใหม่ดังนั้นซันกะก็มี3คำให้กับงานก็คือสร้างสรรค์มาก
สร้างสรรค์มากจาก Sunka Sunshine นะคะ
ใช่
ตบมือคิดกันเร็วๆมากอ่ะก่อนจะจากกันไปอยากให้ทั้งสองท่านฝากผลงานทั้งผลงานที่มีมาก่อนผลงานเร็วๆนี้แล้วก็ช่องทางติดต่อหรือผลงานในอนาคตที่อยากจะโปรโมทสามารถ
ขอบคุณค่ะ
พูดตรงนี้ได้เลยค่ะใคร เป็นน้องซันกะก่อนละกันนะคะ
ก็ซันกะผลงานที่สามารถติดตามซันกะได้นะคะก็จะมีทั้ง Facebook TikTok IG YouTube ทั้ง4ช่องทางนี้นะคะจะเป็นชื่อเดียวกันหมดเลยก็คือชื่อ Sunka Sunshine ก็สามารถติดตามผลงานของซันกะได้นะคะหลักๆก็จะลงคอนเทนต์ผ่าน TikTok แล้วก็ YouTube ส่วนถ้าเป็นคอนเทนต์ในรูปแบบรูปภาพนะคะก็จะลงผ่านทางเพจ Facebook สามารถติดตามกันได้ค่ะใครที่อยากรู้ว่าซันกะจะมีงานคอสเพลย์ไปที่ไหนบ้างนะคะก็สามารถติดตามเพจซันกะได้เพราะว่าส่วนใหญ่จะลงอัปเดตผ่านในเพจบ่อยมากกว่าค่ะ สามารถติดตามได้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ ครับผม ผมก็ขอฝากเพจTikTok นะครับแล้วก็ Instagram ไว้ด้วยนะครับก็ Katto Cosplay ได้เลยครับ KATTO เว้นวรรคนะครับแล้วก็ COSPLAY นะครับก็ ในส่วนใหญ่ทางเพจจะลงเป็นภาพนิ่งนะครับมีเป็นภาพเคลื่อนไหวบ้าง หมายถึงว่าเป็นรีวบ้างเป็น วิดีโอสั้นบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปมุกตลกๆนะครับก็ใครดูแล้วแบบอยากถอดสมองก็เข้าไปที่เพจได้ครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีสาระอะไร <laughs> นะฮะแล้วก็จะมีการลงรูปนะครับ ในอนาคตจะมีการทำ photobook นะครับเป็น photobook หมอเซนแล้วก็ตัวละครนี้ครับแต่ว่าจะหลากหลายชุดนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจใน photobook นะครับก็ รอติดตามได้ที่เพจ Facebook นะครับแล้วก็ Instagram นะครับขอบคุณมากครับ
เห็นมีรูปลงรูปแมวด้วยไหมคะ
มีแมวบ้างครับมีแมวบ้างแต่ส่วนใหญ่มีแมวในเฟซส่วนตัว ช่วงนี้ดื้อหน่อยนะครับอาหารเม็ดไม่กินนะครับใครมีเทคนิคแนะนำว่าแมว ให้กลับมากินอาหารเม็ดอย่างไรนะครับฝากบอกมาด้วยนะครับช่วงนี้กินแต่เปียกอย่างเดียวเลย
จากคอสเพลย์สู่ทาสแมวนะคะ
ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวลงจากเวทีแล้วก็สามารถไปพบเจอทั้งพี่ Katto Cosplay กับน้องซันกะซันชายได้ที่บูธของทั้งสองท่านนะคะทั้งสองท่านวันนี้มีมาเปิดบูธนะคะสามารถไป ทักทาย say hi แล้วก็ลองไปดูเป็นภาพเซตต่างๆของทั้งสองท่านได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งสองท่านไปพักผ่อนได้เลยนะคะอ๋อยังพักผ่อนไม่ได้ยังไม่พักผ่อนขออนุญาตถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวยืนถ่ายรูปด้วยกันด้านหน้าเลย ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะ เดี๋ยวขอให้ทั้งสองท่านไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็สามารถพบเจอทั้งพี่ Katto Cosplay แล้วก็น้อง Sunka Sunshine ได้ที่บูธด้านหน้าเลยนะคะ